สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการล็อกออนเข้าระบบครั้งแรกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง หนึ่ง. ให้บูตเครื่องที่เครื่องลูกข่าย จากนั้นกดปุ่ม Ctrl Alternate Delete สอง. กรอก Username ที่ชื่อพรศักดิ์ลงไป จากนั้นกรอกรหัสผ่าน แล้วล็อกออนไปยังเซิร์ฟเวอร์ สองพันสาม แล้วคลิกปุ่มโอเค สาม. จะมีข้อความแสดงเตือนว่าจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ เมื่อมีการล็อกออนเข้าระบบครั้งแรก สี่. กรอกรหัสผ่านใหม่ลงไป ทั้งนี้ รหัสผ่านจะต้องเป็นไปตามนโยบายรหัสผ่านที่กำหนดไว้ด้วย จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ห้า. ข้อความแสดงว่าได้มีการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หก. User พรศักดิ์ได้เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ็ด. ในกรณีที่ต้องการล็อกออนด้วย User คนใหม่ ก็สามารถทำได้ด้วยการกดปุ่ม Ctrl Alternate Delete ก็จะแสดงหน้าต่างของ User ที่ล็อกออนอยู่ในขณะนั้น ซึ่งก็คือพรศักดิ์ ให้คลิกปุ่ม Log Off แปด. คลิกปุ่ม Log Off เพื่อยืนยัน เก้า. กดปุ่ม Ctrl Alternate Delete สิบ. ในที่นี้ Log on User คนใหม่ คือ ส้มสิริ โดยพิจารณาที่ Log on to ทั้งนี้จะมีรายการให้เลือกระหว่าง Log on เฉพาะเครื่องนี้ This Computer ซึ่งหมายความว่าจะไม่เชื่อมต่อเครือข่าย สิบเอ็ด. ในที่นี้ต้องการล็อกออนเพื่อเชื่อมต่อเครือข่าย ดังนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์ สองพันสาม แล้วคลิกปุ่มโอเค สิบสอง. User ชื่อส้มสิริได้ล็อกออนเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว